สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
รัฐซื้อใจคนจนผุดโปรเจกต์ยักษ์ปลดหนี้นอกระบบสั่งกองทุนหมู่บ้านคุยกระทรวงการคลังทำโมซื้อหนี้จากเจ้าหนี้มาดูแลเอง เจ้าช้างพิทบูแชมป์ลากน้ำหนักจิตหลุดขย่ำสองลุงป้าที่เลี้ยงมาอาการสาหัสเจ้าของต้องตัดใจใช้มีดเสียบเพื่อหยุดอาการคลั่ง แรงงานต่างด้าวเหมารถบัสอพยพกลับอีกระลอกขณะที่ด่านชายแดนหวั่นยกเลิกด่านทำยาบ้าทะลัก สภาเวเนซุเอลาละเลงเลือดผู้สนับสนุนฝ่ายรัฐบาลกว่า100คนบุกเข้าไปตะบันหน้าสสฝ่ายค้านระหว่างการประชุม พบกับรัฐวุฒิมิตรมากกิติมาธารารัตนกุลและทีมข่าวนิวทีวีในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนิวข่าวเที่ยงนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคม 2560 วันนี้มีความหลากหลายมากข่าวสารที่สำคัญที่สำคัญก็คือสาวๆห้ามพลาดเพราะว่าเดี๋ยวคุณกิติมาจะพาไปชม
เรือนหอ
เรือนหอ
ไม่ใช่ของดิฉันนะ
ของใครฮะ
<laughs> ของคู่รักเกาหลีเมื่อวานนี้ที่โอ้โหทั้งโซเชียลนี่พูดถึงกันก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
ครับ
นะคะแต่ที่สำคัญกว่านั้นค่ะว่าด้วยเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ
วันนี้นัดแรกนะครับที่ประชุมกันที่รัฐสภา
อ้าวไม่ใช่ไปที่สน.ลุมพินีนะ
อันนั้นเกี่ยวข้องเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องแนวคิดการปฏิรูปตำรวจแล้วมีคดีความเกิดขึ้น
อาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์วันนี้บ่ายโมงนะคะจะเดินทางไปเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ลุมพินีหัวข้อเชื่อเลยนะเอาอีกครั้งหนึ่งซิที่เขา
ครับ เอาว่าเขาว่ากันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับว่ามีไว้ทำอะไรแล้วก็ตอบคำถามกันไปเรียบร้อยแล้วด้วย
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ
แต่ว่าที่รัฐสภาวันนี้ว่าด้วยการปฏิรูปตำรวจจะเดินหน้ากันไปอย่างไรกรอบการทำงานจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
นอกจากคณะกรรมการปฏิรูปแล้วเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามก็จะเข้าไปร่วมในการหารือด้วยที่สำคัญแรงงานต่างด้าวอันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนนะครับ
สนช.ประชุมกันอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องพรก.แรงงานต่างด้าวเราจะเห็นความเคลื่อนไหวนะคุณรัฐวุฒิเพราะว่าแรงงานต่างด้าวบ้านเราเนี่ยมีมาทั้งจากเมียนมาเมื่อวานนี้ให้เห็นกันไปแล้วว่าทางการไทยเนี่ยมีการอำนวยความสะดวกส่งเรือหางยาวไปส่งที่เกาะ2เลย
ครับ ฮะ ครับ
ก็ถือว่าทางการเมียนมาค่อนข้างจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแรงงานจากกัมพูชาและแรงงานจากลาว
ฮะ ใช่ครับ
ว่ากันว่ายังคงจะต้องไปพูดไปคุยกันอยู่
กัมพูชาเดี๋ยววันนี้แหละครับจะมีการคุยกันความร่วมมือต่างๆจะอำนวยความสะดวกอย่างไรเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ 11-12 กรกฎาคมก็จะพูดคุยกับประเทศลาว
ค่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นอธิบดีกรมจัดหางานเป็นคนให้รายละเอียดมาคือ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยแรงงานที่มีปัญหามากที่สุดคือแรงงานที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายหลบหนีเข้ามาไม่มีใบสีชมพูไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยกลุ่มนี้ที่จะมีปัญหาเยอะที่สุดนะคะ
ครับ จะมีกระบวนการที่จะต้องไปทำให้มันถูกต้องตั้งแต่ประเทศต้นทางนะครับเดี๋ยวมาว่ากันแต่ว่ามาดูเรื่องของบรรยากาศความเคลื่อนไหวของแรงงานกันก่อนที่ก็ยังคงมีเดินทางทยอยกลับไปที่ประเทศแม่เพื่อที่จะดำเนินกระบวนการต่างๆให้มันถูกต้องตามกฎหมายครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพที่เห็นคือแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยนะครับจากภูเก็ตประมาณ100 คนใช้วิธีการเหมารถบัส แล้วก็มาลงเรือที่จังหวัดระนองเพื่อที่จะกลับประเทศดำเนินการเอกสารต่างๆให้ถูกต้องซะนะครับเรื่องนี้ทางรองผู้กำกับ
นี้ก็ยังมีพี่น้องจากเมียนมานะครับก็ยังมีการ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ระนองก็คือพันตำรวจโทสุทธิศักดิ์ปลื้มจิต
ทยอยเดินทางที่จะกลับภูมิลำเนาของตัวเองนะครับ ก็ตั้งแต่
ก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจเจ้าหน้าที่
ที่ทาง คณะรักษาความสงบสันติภาพแห่งชาตินะครับได้ออกประกาศนะครับ
จากเมียนมาเองแล้วก็หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะนำแรงงานต่างชาติ
ให้มีการผ่อนผันนะครับในบางมาตราเนี่ยนะครับโดยมีระยะเวลา 180 วันนะครับ ให้ทางตัวผู้ประกอบการเองก็ดีตลอดจนทั้งแรงงานต่างด้าวนะครับที่เข้า
โดยเฉพาะชาวเมียนมาเนี่ยนะครับ
เมืองโดยผิดกฎหมายนะครับหรือ
อำนวยความสะดวก ล่าสุดก็คืออย่างที่บอกไป109 คนจากภูเก็ตเหมารถบัสมา2คันเลยนะครับ
อือฮึ
อีกจำนวนหนึ่งก็เดินทางมากันเองด้วย
อืม
เดินทางไปที่จุดผ่านแดนถาวรหอประภาคารศุลกากรจังหวัดระนองเจ้าหน้าที่ไทยก็คอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางนะครับมีการว่าจ้างเรือโดยสาร5ลำมารับแรงงานทั้งหมดเดินทางไปที่เกาะ
ค่ะ
2ก็สร้างความดีใจให้กับแรงงานด้วยที่จะได้กลับบ้านเพื่อที่จะทำเอกสารต่างๆให้มันถูกต้องตามกระบวนการต่อไปนี้พอกลับเข้ามาทำงานจะไม่มีใครมารีดไม่มีใครมาไถอะไรเขาได้อีกแล้วนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
พันตำรวจโทสุทธิศักดิ์บอกว่าหลังจากที่รัฐบาลมีการผ่อนปรนในเรื่องของกฎหมายแรงงานก็เลยทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันผ่อนคลายขึ้นครับแต่ก็ยังคงมีแรงงานที่ทยอยเดินทางมาที่ระนองเพื่อที่จะกลับบ้านอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าที่ระนองเนี่ยเป็นจุดผ่านแดนเข้าออกไทยกับเมียนมาซึ่งก็มีการอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เหมือนกันทั้งจากฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งเมียนมาเองนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะกระทรวงแรงงานของเราเนี่ยก็เตรียมจะจัดตั้งศูนย์ประสานงานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับแรงงานต่างด้าวเมียนมาแล้วก็รวมถึงกัมพูชาและลาวด้วยในเรื่องของเอกสารและการขอใบอนุญาตแรงงานหลังออกพระราชกำหนดเพิ่มการลงโทษ พวกที่ลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายนะคะ
ครับ
เรื่องนี้โฆษกของกระทรวงแรงงานค่ะนายอนันต์ชัยอุทัยพัฒนาชีพเปิดเผยบอกว่ากระทรวงแรงงานเตรียมจะจัดตั้งศูนย์ประสานแรงงานต่างด้าวอำนวยความสะดวกเรื่องของการขอเอกสารต่างๆนะคะ
อืม
การขอใบอนุญาตทำงานแล้วก็รวมถึงการต่อใบอนุญาตให้กับแรงงานต่างด้าวด้วยอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยอยู่ที่ศูนย์นี้ไม่ต้องเดินทางกลับไปที่บ้านรวดเร็วมากยิ่งขึ้นลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะซึ่งเราเตรียมจะประสานกับทางการ ของเมียนมากัมพูชาและลาวให้ส่งเจ้าหน้าที่ของฝั่งเขาเนี่ยมาคอยอำนวยความสะดวกมาเพิ่มความสะดวกให้ด้วย
อืม ครับ
การผลักดันจัดตั้งศูนย์ประสานงานแรงงานต่างด้าวมีขึ้นหลังจากที่แรงงานต่างด้าวหลายหมื่นคนเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับกฎหมายที่ออกมาแล้วก็มีโทษรุนแรงทั้งโทษต่อนายจ้างแล้วก็โทษต่อเจ้าตัวเองด้วยนะคะซึ่งเป็นความพยายามที่เราก็ต้องจัดการให้ได้แก้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ตราบใดก็ตามถ้าเรายังต้องคบค้าสมาคมกับต่างประเทศอยู่เขาก็จะดูถูกไหมคะว่าถ้าเกิดสินค้าที่คุณส่งมาคุณใช้แรงงานทาสคุณใช้แรงงานผิดประเภทเขาไม่ซื้อสินค้าเรา
ครับ ฮะ ฮะ อือฮึ ครับ อา ครับ
เราก็อยู่ไม่ได้
ทั้ง4มาตราที่เห็นอยู่เป็นมาตราที่มีการผ่อนผันในเรื่องของการบังคับใช้ไป1มกราคมปีหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องการเอาโทษกับตัวนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง
ใช่ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าที่เขาไม่ได้ผ่อนผันให้ก็คือพวกเอเจนต์ต่างๆที่ทำผิดกฎหมาย
อืม
อันนั้นยังมีโทษอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญก็คือต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองฮะ
ค่ะ
และฮะนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องนี้เรื่องของการชะลอการบังคับใช้พรกแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมาอธิบายถึงความจำเป็นต่างๆที่ต้องบังคับใช้แล้วก็ยืนยันนะครับว่าที่ต้องมีการออกเป็นพรกอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ใช่เป็นเพราะว่าจะมีหน่วยงานระหว่างประเทศเข้ามาตรวจสอบโดยเฉพาะจาก EU เรื่องการตรวจสอบการทำประมงที่ผิดกฎหมายขาดการรายงานขาดการควบคุมหรือว่า IUU ครับ วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงกรณีที่รัฐบาล ได้ใช้มาตรา 44 ในการชะลอบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวออกไปอีก 180 วันหรือว่า 6 เดือนพลเอกประวิตรบอกว่ามันก็เป็นไปตามกระบวนการที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ไม่ได้มีความพิเศษหรือไปเกี่ยวโยงกับกรณีที่
อืม
EU กำลังจะเข้ามาตรวจสอบความก้าวหน้าในการแก้ไข ปัญหาเรื่องของ IUU ในประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับพลเอกประวิตรบอกว่าทาง
ค่ะ
EU เองเนี่ยไม่ได้มีข้อเสนอแนะอะไรเป็นพิเศษเชื่อว่ากฎหมายที่เราทำเพื่อแก้ที่ปัญหาเกี่ยวกับการทำประมงที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับก็มีความสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยนะครับบางอย่างก็อาจจะต้องรอให้มีการประกาศใช้รอให้มีผลบังคับใช้จึงจะสามารถลดผลกระทบในภาพรวมได้ครับ
เราเรื่องแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนะที่มันจะเกี่ยวข้องกับ ที่เขาจะมาที่ EU เขาจะมา ซึ่งอันไหนเกี่ยวบางเกี่ยวหรือก็ยังไม่รู้นะ
แล้วใน เรื่องของทาง EU อะครับตอนนี้เขามองเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายตอนนี้ยังไงบ้างไหมครับเขามีเสนอแนะไหมครับ
ไม่มีเขายังไม่มี
ยังไม่ได้มีบอกว่าอะไรต้องปรับแก้
ไม่มี เพราะเราทำ ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะสมบูรณ์แล้วแต่ว่าของเราเองเรายัง แรงงานต่างด้าวก็ยังใช้ไม่ได้ มันก็ต้องไปทำ CI กลับมาไปทำ ขอวีซ่าให้ถูกต้อง เมื่อกลับมา
คือต้องรอให้ทางกฎหมายประกาศใช้ก่อนถึงจะรู้
ว่ากฎหมายมันพร้อมมันจะพร้อมใช้แล้ว
นะครับท่านก็อธิบายในเรื่องประเด็นต่างๆเพราะตอนนี้ไทยต้องแก้ปัญหาหลายเรื่องนะครับที่ต่างชาติเขามีการจับจ้องอยู่ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ICAO
อืม
ที่ก็มีความพร้อมเต็มที่แจ้งไปแล้วว่าขอให้มาตรวจสอบจะได้ปลดล็อกเนี่ยนะครับในขณะที่
ค่ะ
IUU ในเดือนกรกฎาคมนี้แหละทางสหภาพยุโรปเขาก็จะส่งคณะทำงานเข้ามาตรวจสอบความคืบหน้าในการแก้ปัญหาในบ้านเราครับ
อืม ใช่ค่ะส่วนที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้มีการประชุมนะคะคุณพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานการประชุมพิจารณาพระราชกำหนดบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวปี 2560 นะคะที่มีปัญหากันอยู่หลายคนกังวลใจทั้งตัวแรงงานทั้งตัวนายจ้าง แรงงานต่างด้าวหลายพันคนเดินทางกลับประเทศนะคะและรัฐบาลเองต้องใช้มาตรา 44 ขยายเรื่องของเวลาบังคับการใช้บทลงโทษออกไป 1 มกราคม
ครับ
2561 ที่ประชุมเนี่ยขอความเห็นสมาชิกว่าให้เลื่อนวาระนี้มาพิจารณาเป็นเรื่องแรกเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ขอให้สมาชิกเนี่ยพิจารณาว่าให้การประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมลับด้วย
อา
ซึ่งมติเสียงข้างมากออกมา300 ขออภัยค่ะ203 เสียงงดออกเสียงไป2เสียงเพราะฉะนั้นก็เป็นการประชุมลับนั่นเองนะคะ
ครับ
คาดว่าจะเป็นการหารือในมาตราที่กำลังเป็นปัญหากันอยู่นี่แหละค่ะ
ครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่นายพรเพชรเคยชี้แจงไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นการถกเถียงในมาตราที่เป็นปัญหาทีนี้เนี่ยคาดว่าจะมีผู้อภิปรายหลายคนนะคะก่อนลงความเห็นการให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเพราะว่าสนช.เองเนี่ยไม่มีอำนาจในการไปปรับแก้กฎหมายเพราะว่า
ใช่ครับ
ออกเป็นพรก.ไงถ้าเป็นพรก.ปุ๊บเป็นอำนาจของรัฐบาลทันที
ส่งมายังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นทำได้แค่ว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบจะไปปรับแก้ให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ไม่ได้และที่สำคัญคือเวลาแสดงความคิดเห็นเข้าใจได้เลยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เฉพาะในประเทศเราเรื่องในประเทศเรายังต้องระมัดระวังการไปพาดพิงบุคคลอื่นนี่มีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านเราด้วยทั้งกัมพูชาเมียนมาและลาวเพราะฉะนั้นจึงขอให้มีการพิจารณาประชุมลับนั่นเองค่ะ
ฮะ อา ครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในขณะที่เราเข้มงวดในเรื่องของแรงงานที่ผิดกฎหมายต่างๆมันก็มีเรื่องของการร้องเรียนว่ามีการรีดไถมีการตั้งด่านไปเก็บค่าธรรมเนียมค่าผ่านด่านอะไรต่างๆในขณะที่แรงงานก็ต้องยอมรับว่าคือส่วนหนึ่งเขาผิดกฎหมายไงครับแต่ว่าเขาจะกลับบ้านไปทำให้ถูกกฎหมาย
ค่ะ อืม
มันก็เลยมีการ ยกเลิกด่านโดยเฉพาะที่จังหวัดตากแม่สอดในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
6 ที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการประสานมาแต่ส่วนหนึ่งมันก็มีปัญหาทำให้ชาวบ้านเขาก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามีการเลิกด่านแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวไอ้พวกลักลอบขนยาเสพติดสินค้าหนีภาษีต่างๆมันจะใช้โอกาสนี้เป็นช่องทางในการที่จะเข้ามาโดยสะดวกหรือไม่โดยเฉพาะเส้นทางแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะครับเดิมทีมี2ด่านก็คือด่านแม่ท้อที่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากแล้วก็ด่านตรวจที่ห้วยยะอุที่ตำบลด่านแม่ระเมาอำเภอแม่สอดตอนนี้เหลือไว้เพียง1ด่านเนี่ยนะครับก็คือด่านห้วยหินฝนที่อำเภอแม่สอดซึ่งด่านนี้เป็นด่านความมั่นคง
ค่ะ อือฮึ
นะฮะไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีหลายหน่วยงานนะครับที่คอยให้บริการประชาชนหลังจากที่เกิดกรณีปัญหาร้องเรียนว่ามีการรีดไถเงินจากแรงงาน
อ๋อ
จากประเทศเพื่อนบ้านจนทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีของเมียนมาทำหนังสือขอความร่วมมืออำนวยความสะดวกมาอย่างฝั่งไทย ล่าสุดเนี่ยนะครับชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับด่านตรวจแม่ท้อก็เลยกลัวว่าเอ๊ะถ้าไปยกเลิกด่านแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะทำให้มีปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ
ผมอยู่ในนี้ไงแล้ว
เหรอ
มันไกลจากโรงพักเยอะ
เหรอ
ปกติอยู่นี่ ผมโอเคมากที่ว่ามีเจ้าที่อยู่ประจำ
เหรอ
แล้วตอนนี้ไม่มีแค่ที่ผ่านมาก็มันเว้งแล้ว
เหรอ
มืดแล้วมันมืดเลยไง
แล้วรู้สึกไงบ้างแบบทุกทีนี่เห็นว่าเขาเคยจับยากันเหรอ
ก็ดีเพราะว่านี่แหละครับที่เป็นห่วงมากที่สุดเรื่องยาเรื่องอะไรในหมู่บ้าน
อ๋อจะทะลักเข้ามาเงี้ย
ใช่ครับเพราะที่ด่านนี้ก็รู้สึกว่ากวดขันได้ค่อนข้างดีในการ จับในการกวดเพราะว่าผมอยู่ข้างในกิโลที่3
เหรอ
คือจะมีเจ้าที่วิ่งเข้าออกเข้าออกเงี้ยเราก็อุ่นใจกว่าเยอะครับ
จริงชาวบ้านหลายคนเขาก็บอกเขาก็สงสัยเหมือนกันนะครับคือเขาขอความร่วมมือไม่ให้รีดไถ
ต้อง ใช่ อะฮะ อะฮะ
ไม่ได้ขอความร่วมมือให้ยกเลิก
อา
การตั้งด่านใช่ไหม
ต้องมีด่านอยู่เพราะว่ามันยังมีพวกปัญหาอาชญากรรมแล้วตรงนั้นเนี่ยเหมือนที่ชาวบ้านบอกมืดมันคือมืดเลยไงมีด่านอยู่มีเจ้าหน้าที่อยู่ใช่ไหมคะมันยังมีความอุ่นใจมีความปลอดภัยได้อะ
ครับ
อ๋อตกลงคือไม่ให้รีดไถคือไม่ให้มีด่านเหรอ
อ๋อ ก็ไม่รู้อะฮะ
อันนี้เหรอ
ก็ทางด้านของทางท่านพลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธากุลท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากเนี่ยนะครับก็บอกว่าหลังจากที่มีการยกเลิกด่านตรวจ
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดตากเองก็มีมาตรการที่จะปรับเปลี่ยนการทำงานในเชิงรุกเพราะฉะนั้นอุ่นืใจได้นะครับ
อ มค่ะๆ
มีการจัดเป็นรูปแบบการทำงานร่วมกับตำรวจทหารฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังกันเนี่ยนะครับแล้วก็จะเพิ่มมาตรการเข้มงวดในการหาข่าวเกี่ยวกับพวกขบวนการลักลอบขนยาเสพติดแล้วก็เรื่องของการเลิกด่านแม่ท้อเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะมีการกลับมาตั้งอีกเมื่อไหร่เพราะว่าต้องรอคำสั่งจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของท่านกันครับ
จะเรียนอย่างนี้นะครับว่าไอ้ส่วนของการ ยุบหรือยกเลิกด่านเนี่ยนะครับ เรื่องนี้นะครับ มันเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะครับ ของทางจังหวัดตากนะครับซึ่ง ผมเองก็ต้องเรียนนะครับหารือกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับทางท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่310นะครับ มันเป็นเรื่องที่ เราเองเนี่ยต้องพิจารณาร่วมกันนะครับ เพราะว่าในการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจเราปฏิบัติลำพังฝ่ายเดียวนะครับ เราต้องปฏิบัติงานร่วมกับทางฝ่ายทหารแล้วก็ทางฝ่ายปกครองด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการเผยแพร่คลิปเผยแพร่ภาพเนี่ยนะครับว่ามีการเรียกรับเงินอะไรกันต่างๆท่านก็บอกว่ามีการดำเนินการตรวจสอบผู้กระทำผิดนะครับว่ามีการรับเงินสินบนจากแรงงานชาวเมียนมาหรือไม่
ค่ะค่ะ อืม
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีการส่งผลการสอบสวนไปให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้นตอนเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาโทษท่านบอกว่าขั้นตอนอยู่ในระหว่างการพิจารณาโทษนั่นหมายความว่ามีมูลใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะนะคะเดี๋ยวรอผลออกมานะคะว่าจะเป็นยังไงนะ
ครับ
ขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องปากท้องคุณรัฐวุฒิคนเราเนี่ยเวลาไม่มีเงินก็ต้องกู้หนี้ยืมสินถ้ายืมเงินในระบบได้ดอกเบี้ยเป็นธรรมก็ไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหาก็คือเรื่องของหนี้นอกระบบเคยมีการให้ไปลงทะเบียนเรื่องของหนี้นอกระบบแล้วนะคะแต่บางครั้งด้วยความสมัครใจก็ไม่ได้มีการไปลงทะเบียนเอาไว้เพราะฉะนั้นปัญหาก็ไม่ได้ถูกแก้ไขล่าสุดรัฐบาลจะเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการสั่งกองทุนหมู่บ้านเนี่ยไปคุยกับกระทรวงการคลังค่ะขอซื้อหนี้จากเจ้าหนี้แล้วก็เอามาจัดการเองทั้งหมดเลยคุณ
ครับ ฮะ อืม
เรื่องนี้คุณณัฐีขลิบทองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหรือว่าชื่อย่อก็คือสทบ.จำชื่อนี้ไว้นะคะต่อไปจะมีความสำคัญ เปิดเผยบอกว่านายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยสั่งในที่ประชุมของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ให้สทบ.ไปคุยกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและสถาบันการเงินค่ะ ทำโมเดลแก้หนี้นอกระบบของชาวบ้านทำมาแล้วปุ๊บเสนอไปให้รัฐบาลพิจารณาเบื้องต้นเนี่ยสทบ.จะใช้กลไกของกองทุนหมู่บ้านตอนนี้มีอยู่กว่า 79,593 แห่งทั่วประเทศนะคะ
ครับ
เอาเงินจากกองทุนหมู่บ้านเนี่ยไปซื้อหนี้นอกระบบของชาวบ้านแต่ชาวบ้านจะต้องเป็นสมาชิกของกองทุนด้วยชาวบ้านธรรมดาไม่ได้นะชาวบ้านต้องมาสมัครเป็นสมาชิกของกองทุนหมู่บ้านก่อนแล้วก็ให้กองทุนเนี่ยไปซื้อหนี้นอกระบบของชาวบ้านมาเอามาบริหารจัดการเองทั้งหมด
ฮะ อา ฮะ
โดยใช้เงินกู้ดอกเบี้ยไม่เกิน 5% จากโครงการเดิมที่รัฐบาลเคยอนุมัติวงเงินเอาไว้ 40,000 ล้านบาท
อืม
ที่สถาบันการปล่อยเงินกู้ให้กับกองทุนหมู่บ้านมาเป็นเงินทุนซื้อหนี้มาบริหารแทน
อา
ซื้อหนี้ชาวบ้านมาจัดการบริหารแทนนั่นเองนะคะ
ครับ นี่ลูกหนี้ต้องทำยังไงบ้างฮะ
ลูกหนี้จะต้องไปหาศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนของกระทรวงยุติธรรมไปทำไมล่ะก็ไปเชิญเจ้าหนี้มาคุยกันไง
อืม ครับ
มาคุยกันหน่อยว่าเนี่ยขอเอาหนี้ไปเข้ากองทุนหมู่บ้านได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวให้คุณไปดีลกับกองทุนหมู่บ้านแล้วฉันเนี่ยจะไปใช้หนี้กับกองทุนหมู่บ้านเอง
อา จะขายเท่าไหร่จะขายตามดอกเบี้ยที่คิดหรือเปล่าเขาจะมีคนมาช่วยนะฮะไม่ใช่ให้คุยกันเอง
คุณไป ถูกต้อง ไม่ได้
ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
อาจจะมีสำนักงานอัยการสูงสุดมาดูเรื่องของสัญญาเงินกู้ที่ลูกหนี้ทำไว้กับเจ้าหนี้
ครับ
หรืออาจจะมีกฎหมายต่างๆจากนั้นเนี่ยทางศูนย์ดังกล่าวก็จะช่วยเคลียร์ปัญหาเจ้าหนี้ โอนหนี้มาเลยเอามาใส่กองทุนหมู่บ้านให้กองทุนหมู่บ้านเป็นหนี้แทน
อืม
มันก็จะตัดปัญหาเจ้าหนี้นอกระบบออกจากวงจรไปเลย
ครับ
หนี้มันก็จะมาอยู่ในกองทุนแทน
อือฮึ
อันนี้ไม่ได้บอกนะว่าแล้วถ้าเกิดไปกู้นอกระบบใหม่อีกอะก็จะอย่างนี้อีกหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้เป็นโมเดลนะเป็นโมเดลก่อน
ฮะ อาๆๆๆ
ส่วนเงินที่จะใช้ล่ะจะเอาเงินมาจากไหนไปซื้อหนี้นอกระบบของชาวบ้านมา กรอบวงเงินจะมาจากโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำค่ะอย่างที่บอกไป 40,000 ล้านบาท
อือฮึ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีกองทุนหมู่บ้านได้กู้เงินดังกล่าวไปแค่ 10,000 ล้านบาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
ยังเหลือเงินให้กองทุนหมู่บ้านได้กู้ไปซื้อหนี้นอกระบบได้อีกแล้วถ้าไม่พอทำยังไงไปคุยกับธนาคารอีกครั้งให้ธนาคารเข้ามาหาวิธีในการช่วยเหลือ
ฮะ
แต่ทีนี้ก็มีคนกระซิบมาดังๆว่าเอ๋แล้วถ้าเกิดชาวบ้านเนี่ยไปกู้หนี้นอกระบบมาอีกล่ะ
ฮะ ครับ
จะมีวิธียังไงครั้งนี้ครั้งเดียวหรือเปล่าหรือช่วยตลอดไปแล้วมันจะเป็นการเพาะบ่มนิสัยที่ไม่ดีอีกหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ก็ต้องลงรายละเอียดด้วยนะคะ
ศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับจะเป็นประชารัฐเลยฮะเขาจะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วคุณเข้ามาแล้วก็จะมาลดหนี้ให้แล้วก็มาเป็น
อืม อืมอืม อ่าฮะ
ลูกหนี้ของกองทุนแทนได้เลยมันจะต้องมีการพูดคุยกันว่าคุณจะหาเงินมาจากไหนคุณจะต้องไม่ไปแก้ไม่ไปทำหนี้นอกระบบอีกแล้วนะ
อ่าฮะ แล้วคุณ ใช่ ใช่ ระบบอีก ค่ะ
แล้วเจ้าหนี้ก็จะได้เงินไปแต่ว่าไม่ใช่ได้เงินแบบ20%แบบที่ไปปล่อยกู้นะครับเพราะมันผิดกฎหมายก็เอา
อืม ค่ะ <chuckles> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อา
ตามสมควร
ค่ะ
นะฮะว่าเงินต้นเท่าไหร่ที่ไปขอมาดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดมันเท่าไหร่
อะฮะ
นะก็จะสมประโยชน์กันทุกฝ่าย
แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีข้อกังวลใจอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเกิดการสมยอมกันคุณรัฐวุฒิรู้ทั้งรู้นะว่าดอกเบี้ยแพงมากโหดมากแต่ว่า
ฮะ อ่า
จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอ่ะคุณ
ครับ
มันไม่ได้จริงๆคือไม่ได้เอาไปสำมะเลเทเมานะ
อ่า
อาจจะเอาไปลงทุนในพื้นที่การเกษตรมันขาดทุนมันไม่ไหวมันหมุนเงินไม่ทันจริงๆอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขามีโครงการอะไรอีกตั้งหลายโครงการเนี่ยนะครับที่จะ
อืม
ลงไปช่วยเรื่องต่างๆกันที่จะนำเงินมาเพื่อที่จะนำมาใช้ในการประกอบอาชีพเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปดูเรื่องของสุนัขพิทบูอีกแล้วนะคุณรัฐวุฒิ
อืม ฮะใช่ครับ
คนเลี้ยงนี่เป็นคนเลี้ยงเลยนะคะปรากฏว่าไม่รู้อารมณ์ไหนยังไงกัดคนเลี้ยงซะสาหัสเลยทีเดียวจนกระทั่งมีคนจำใจจำเป็นจะต้องช่วยอ่ะก็คือต้อง
เจ้าของเองนี่แหละฮะนะฮะ
แทง นะคะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ